Power Amp หลอดคอนราดจอห์นสันเป็น mono block ใช้หลอด Power 8 หลอดต่อ Channel อันนี้ก็เป็นหลอดได6 FQ7 ตัวนี้เป็น 15751 ก็เทียบเท่า 12AX7 ตัวนี้ก็มีระบบตรวจจับ bias ใช้ชิป LF353 ในการแจ้ง bias ด้วย LED 8 ตัวนะครับ LED นี่เป็นตัวแจ้ง bias เกิน ก็จะมีสถานะในการแจ้ง bias พอดีกับ bias เกินได้ ตัวนี้เป็นตัว set bias set bias แต่ละหลอดแล้วก็ LED นี่ก็แจ้ง bias แต่ละหลอด ครับตัวนี้ อันนี้ก็มาตรวจเช็ค แล้วก็ปรับแต่ง bias เพื่อให้สมบูรณ์แบบ ให้ ทำงานร่วมกับหลอดได้อย่างถูกต้องนะครับ